ค่ะเช้านี้เรามาพ้อกันกับถุงเงินนะจ๊ะเนาะนี่พาถุงเงินมาย่างเล่น มาย่างเล่นสวนจ้ะ นี่ พามาขี่มาเหี่ยวจ้ะ พามาย่างออกกำลังกายยามมื้อเช้าจ้ะ มาเหี่ยวพร้อม หนูจะไปไหนน่ะ น้ำบ่ได้อาบหัวยุ่งหัวหยองเบิดแล้วจ้ะ แต่กลับมาแต่บ้านพู้น เพิ่นสิขี้เด้หั้น เหี่ยว เบิ่งตะเว็นจ้ะ ยามมื้อเช้า ใบอัน ใบอันนี้จ้ะเบิ่ง นี่ ใบจานเป็นตาเอาไปอัน เบิ่งอ่อนอ่อน เอาไปเฮ็ดขนมหมกเนาะจ้ะเนาะ ใบจานนี่ เฮ็ดขนมหมกไส้ หางลากยุงลากหญ้าไปแล้วดอก เพิ่นสิไปมุมพี่จ้ะพี่ มุมโปรดเพิ่นอยู่ทางพู้นล่ะ มุมโปรดเพิ่น มายามใดก็มาทางพี่ หาดมขี้ดมเยี่ยวเขา มาพี่เด้อ มาพี่เด้อ พี่เด้อ ต้นไม้จ้ะเบิ่ง เขาเอามาปลูกจัดสวน น้ำหมู่นี้มีแต่ต้นแคเลยจ้ะนะ นั่น ต้นแคป่า เขาตัดอันยอดมันลงจ้ะ แต่กี้มันเป็นดอกดีดี มาเก็บไปลวกอยู่จ้ะ ผลมีแต่ดอกแคป่าเบิดจ้ะ ที่เบิ่งใบจาน เฮ้ย อ่อนขนาดเลยเว้ย มีแต่ใบใหญ่ๆ ดอกไม้จ้ะ หอมหอม หอม ยืนเห็นยังดูพุ่น กลับยัง ไปไปทางนู้นไป ไปแล้วลูก ยุงก็หลายแท้ มันเปียงมันเข้าเปียงไป สิอ้อมไปทางพี่ได้บัดนี้ เพิ่นสิอ้อมไปทางพี่ได้บัดนี้ แตนสิตอดตาเด้อ มาเบิ่งจอดเบิ่งแตนเด้อ ไปทางพุ่นน่ะลูก อืม ทางพุ่นละ ย่างอ่องอ้อยอ่องอ้อยอ่องอ้อย ดากต้องน้อยต้องน้อยต้องน้อย เฮ้ย อ้วนหลายเนาะ จักหน่อยก็ย่างบ่ไหวแล้ว ผลย่างส่ำนี้ก็ลิ้นออกหาบหาบ เบิ่งดอกอันนี้จ้ะ หลายหลายไปบานดีดีเนี่ยดอกอันนี้คันเอาไปจัดสวนนอดอกอันนี้ บานอยู่เบิดปีจ้ะ ไปไปยัง ไปพี่แม่ไปพี่แม่ทั้งปูนพี่แม่ลูก นี่จ้ะ สวนยอมจ้ะ สวนยอมสวนหญ้า ไว้ ของหมู่บ้านจ้ะหมู่บ้านหลานพ่อแลอยู่นะจ๊ะเนาะ เป็นหมู่บ้านจัดสรรหมู่บ้านเท่าเฮาจ้ะ นี่ละ นี่แหละเป็นบ้าน เป็นบ้านหลังน้อยๆเนี่ยเป็นติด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 กันจ้ะจ้ะหกหกหลังนี่ นี่ บ้านหลานพ่อแลสิอยู่นี่จ้ะนี่อยู่นี่ บ้านหลานพ่อแลหลังนี้นะจ๊ะเนาะนี่ ติดติดกันเสียจ้ะ บ้านหลานพ่อแลสิอยู่หลังมุมเลยนี่จ้ะหลังมุมหลังนี้ จ้าเดี๋ยวขอตัวพาถุงเงินกลับบ้านก่อนนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวเรามาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะเนาะพ้อกันกับถุงเงินใหม่นะจ๊ะเนาะ